สวัสดีครับ ผม Kru Pank นะครับ และนี่คือ Dr. Sure Channel ครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการกำหนดสีพื้นหลังของ Botton นะครับ ด้วยการ coding ครับ คลิปในวันนี้ได้รับการแนะนำมาจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับใน YouTube Channel นะครับ เขาได้ติดตาม Channel ของผมในเรื่องของการ Open Form in Panel นะครับ และก็เขาได้คอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่า ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์อยู่นะครับ ด้วยการเขียนโปรแกรมภาษา Visual Basic นะครับ เขาต้องการที่จะสร้างปุ่มในการกดครั้งแรกให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วถ้ากดปุ่มอีกครั้งหนึ่งให้ปุ่มนั้นเป็นสีเขียวนะครับ มีวิธีการกำหนดโค้ดยังไงนะครับ จะกำหนดโค้ดยังไงให้ได้รูปแบบการแสดงผลตามนี้นะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยครับ ดรชัว ในการกำหนดสีพื้นหลังของ Botton นะครับ มีการกำหนดโค้ดอยู่ดังนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอทำการ new project ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Botton นะครับ Botton ละกัน B O T T O N นะครับ T O N Botton Color C O L O R นะครับ ชื่อโปรเจกต์ของผมนะตอนนี้ก็คือผมตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Botton Color นะครับ โดยผมจะสร้างปุ่มมา 1 ปุ่มละกันนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอดีไซน์สักนิดหน่อยละกันนะครับ โอเคนะครับ ในการตกแต่งฟอร์มผมก็ขอตกแต่งไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ โดย Botton นะครับ ผมจะขอกำหนดชื่อ Botton ว่า btn color นะครับนะ btn color นะครับนะและก็ text ใน button นี่ผมจะกำหนดในหัวข้อ text ใน property ว่า red ละกันนะครับ red นะครับ red นะจากนั้นนะครับในการกำหนดสีพื้นหลังด้วยการ coding นะครับ เราจะมีการกำหนดโค้ดดังนี้ครับนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกำหนดโค้ดดังนี้ครับ btn นะครับbtn color btn color นะครับ ก็คือชื่อของ button ของเรานะครับ dot black color นะ dot black color นะครับ ก็คือสีพื้นหลังเท่ากับ color c o l o r นะครับ dot red นะครับ คือเราต้องการกำหนดให้สีพื้นหลังเมื่อมีการคลิกให้เป็นสีแดงใช่ไหมครับก็ color dot red นะครับ จากนั้นรันโปรแกรมทดสอบครับ คลิก button ครับ เห็นไหมครับ Color ของ button Black Color ของ button ณตอนนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เมื่อมีการคลิกนะครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้คลิก button แล้ว Black Color เปลี่ยนสีอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียว เราจะมีการกำหนดโค้ดยังไงนะครับ ให้เราใช้ if ในการเช็คครับ ผมจะพิมพ์โค้ดว่า if นะครับ btn color dot black color เท่ากับ color อะไรครับ l o r color dot red then t h e n ใช่ไหมครับ ก็คือณตอนนี้ black color ของ button นี้เป็นสีแดงจริงนะครับ ให้ btn นะ btn color นะครับ dot black color เท่ากับ color color dot green ใช่ไหมครับ reen นะก็คือถ้าเกิดว่ามีการกดปุ่มณเวลาที่ button นั้นเป็นสีแดงอยู่นะครับ มีการกดปุ่มปั๊บ ให้สีพื้นหลังของ button นั้นเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวนะครับนะครับ โค้ดมีการกำหนดอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ else else ถ้าไม่ใช่ก็ให้ btn นะครับ color dot black color เท่ากับ color color dot red นะครับนะ ก็คือหากมีการคลิกที่ button นะครับ ตัว if ก็จะเข้าไปเช็คว่าณตอนนี้ button เป็นสีไหนอยู่นะครับ หาก button เป็นสีแดงนะครับหาก button เป็นสีแดง เมื่อมีการคลิกที่ button นั้นๆ ให้ button เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว นะครับโค้ดของมัน แต่หาก button ณเวลานั้นก่อนที่เราจะคลิกไม่ใช่สีแดง ก็ให้ button นั้นกลายเป็นสีแดงนะครับ นี่คือโค้ดของมันนะ เดี๋ยวผมขอลบโค้ดในบรรทัดแรกออกนะครับลบโค้ดในบรรทัดแรกออก ตรงนี้นะ สังเกตดีๆนะครับ ผมลบออก จะเหลือแค่ในส่วนของคำสั่ง if นะครับ แล้วผมจะรันโปรแกรมครับ เดี๋ยวย้ายมาตรงกลางหน่อยนะครับ ณ ตอนนี้ button ไม่ใช่สีแดงใช่ไหมครับ เมื่อเรากดที่ button button จะกลายเป็นสีแดงนะ ตอนนี้ button เป็นสีแดงแล้วใช่ไหม หากผมกด button อีกทีนึง button ต้องกลายเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ตามเงื่อนไขคำสั่งของ if นะใช่ไหมครับ นะเห็นไหม เห็นไหมครับ เมื่อมีการกดที่ปุ่มสีเขียวทีนึง สีเขียวก็จะกลายเป็นสีแดง เมื่อมีการกด button ที่ button เป็นสีแดง button สีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แต่สังเกตว่าเมื่อเรากด button เป็นสีเขียวแล้ว ปุ่มนะครับหรือว่า text ใน button เนี่ยยังเป็นข้อความว่า red อยู่ทำไมไม่เปลี่ยนข้อความเป็น green ใช่ไหมครับ ผมแถมให้เลยโค้ดชุดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดในส่วนของการรันโปรแกรมก่อนนะครับ เราจะไปกำหนดโค้ดในส่วนของ button ให้มันเปลี่ยนข้อความด้วยนะครับ เมื่อมีการคลิกนะเราจะไปกำหนดโค้ดยังไงนะครับ ณตอนนี้หาก button เป็นสีแดงนะครับ หาก button เป็นสีแดง แล้วกด button ให้ button เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ให้ btn color นะ btn color dot text เท่ากับอะไรครับ ข้อความนะครับ ข้อความว่า green นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสีที่มันโชว์นั้นเป็นสีแดงใช่ไหมในส่วนของ else เราก็ใช้การก๊อปเลยนะ ผมขอใช้การก๊อปเลยแล้วกัน ผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ เป็น button color text เท่ากับ red R E D นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมขอไปลบ text ในส่วนของ property ใน button ออกนะครับให้ text เป็นค่าว่างนะ มีการกำหนดโค้ดดังนี้นะครับกำหนดโค้ดเพิ่มเข้าไปในส่วนของ if นะครับนะ จากนั้นรันโปรแกรมครับ ณตอนนี้ button เป็นค่าว่างเลยนะครับ text ใน button จะไม่มี เมื่อผมกด button หนึ่งที่ button เป็นสีแดงและมีข้อความขึ้นมาว่า red ใช่ไหมครับ พอผมกด button อีกทีนึง button เป็นสีเขียวและมีข้อความขึ้นมาว่า green นะครับนะครับ โค้ดในการกำหนดสีของ button นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนะ หากใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ และก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ